สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยามิจอยใน
ยังไม่จบ story
วันนี้นะคะ องค์หญิงก็ได้เสด็จมาที่ <laughs> องค์หญิงของเราก็ได้ในองค์หญิงของเราเสด็จมาที่
แล้วทางลงข้างล่างตรงไหนอ่ะ
bergen ตรงนู้นเนี่ยทางผ่าน bergen ดูคนไม่อยากมานะคะ ดูคนไม่อยากมา
แต่ชุดพร้อมอ่ะ
<laughs> สุดยอด
เจอเพื่อนกำลังต่อเครื่องไปออสโล
ชุดพร้อมมา อ่ะ ต่อเครื่องจากไหน
ตอนที่เขาเดินขึ้นมา
จากเนี่ยเหรอ
เออไปออสโล
อ่ะ เพื่อนที่ไหน
เพื่อนที่ อะไรลองเยเบียนอ่ะ
เกาะ อ๋อ
ย้ายมานี่กันไง
อ๋อ
จะไปเกาะ
ต่อเครื่องไปออสโล
เออแล้วก็จากออสโลไปนู่นเลย
แล้วเจอที่ไหนอ่ะ
ไปเกาะ ก็เจอกันตอนทางเดินขึ้นมาจะไปเอากระเป๋า
อ๋อเหรอ เออ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะซื้อตั๋วรถแทรมเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปใน เมือง
กูเจน
เชน
ใช้ไหนอะ
ไปแล้ว อ่ะ
ก็หยิบไหม
ไหนโชว์ ตั๋ว เย้ เราสิเข้าเมืองกันแล้วป่ะรถมาแล้ว
เฮ้ยสองคน
ไม่เอาโควิด
ไปไหนดี
เนี่ยไปไหน นี่นี่นี่ เยอะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อ เด็กมาไม่เห็นนะ ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวรอลูกติดเครื่องใหม่ๆกัน แป๊บนึงเดี๋ยวทำเป็นวิ่งเข้ามาใหม่ก่อน เฮ้ยหาตัว
เมื่อกี้นะคะ เรากำลังไปสแกนสกูตเตอร์เพื่อที่จะขี่ไปที่ ร้าน ไทยนะคะ แต่ว่าสกูตเตอร์แบตหมด <laughs> เลยต้องเดิน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูสกูตเตอร์ข้างหน้ากันตรงที่ Tourist เอ้ยที่ Tourist Information ว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เดี๋ยว เว้นเว้นเว้นกันไปเนาะเด็กเนาะ โอเค
เนี่ยสกูตเตอร์
มีคันเดียว
สองอัน
อันนั้นคนอีกยี่ห้อหนึ่ง ต้องเป็นของวอย คนละยี่ห้อ เช้าวันนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็พอเดินได้ เมื่อเช้าเดินออกมาแล้วรอบหนึ่งตอน8 โมงฝนก็ประมาณนี้แหละ
แต่ไม่มีอะไรเปิด
<laughs> จะไปกินกาแฟเว้ยร้านกาแฟไม่เปิดเว้ยเปิด10 โมงกัน ก็เลยได้กินกาแฟเซเว่นพร้อมกับครัวซอง10 คู เออ ก็เดี๋ยว ตอนนี้10 โมงนะ10 โมงกว่าๆ ก็เดี๋ยวเราขี่สกูตเตอร์ไป อุ้ยเริ่มเปิดกันแล้ว เริ่มเปิดกันแล้ว จะมาเที่ยวนี่คือแบบว่าเปิดสายมา เฮ้ย เต็มเลยมิ้นดูดิ เฮ้ย เริ่มเปิดเริ่มเปิดแล้ว วันนี้น่าจะเปิดเยอะอะ เออ วันนี้ร้านค้าน่าจะเปิดเยอะค่ะ เดี๋ยวพาชมตลาดที่ Fish Market หรือ Fisk Torget เออ
เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีในรอบหลังแป๊ว
เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมกัน ไปกันค่ะ อ่ะ ไม่ได้นี่เดินแล้วกัน ถึงแล้ว
เออ
ขากลับค่อยมาหิ้ว
โอ้
เออ เดินไป
นี่เนาะ
ลาอุปคืออะไรอ่ะ อ๋อ เออ นี่อย่างนี้ได้ละ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้นะคะ จะพาไปกินอาหารทะเลกันที่ Eat Me นี่คือเมนูของ Eat Me ฟุบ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 ซึ่งเราก็ดูในเน็ตมาเรียบร้อยแล้วในระดับหนึ่งก็ โอเค กินเข้ามาในร้านแล้ว บรรยากาศของ Eat Me นะคะ นี่อันนี้จะเป็น สลัดแล้วก็dessert แต่ว่าหลักๆ คือเราจะกิน อาหารทะเล อาหารทะเลเราคือเหมือนเขาเพิ่งเปิดเลยอ้วน ไม่มีอะไรเลย เหมือนเขาเพิ่งเปิดเลย เออ
เดินดู
เออ จะมากินอาหารทะเลค่ะ แต่ว่าเขาเปิด9 โมงทำไมเหมือนเขาเพิ่งเปิด10 โมงวะ เนาะ เออแต่อันนี้เปิดแล้ว โอเคโอเค เปิดแล้ว ฮะ เฉพาะ take away โอเค thank you เอาไปเลี้ยงไหม In the evening
Lunch or dinner?
Yes, dinner.
dinner, yeah.
From 5 when you want.
ไปนะ
เราจะไปไหน
หกโมง
หิวไหม
6 โมง
five นี่ห้านะ
เออ
หกห้าหรือหก
ห้า
เออ
หรือว่าจะเอา6 โมง
ห้าก็ได้
เออ five at five เอา
ตัวเองอยากไปไหน หรือเปล่า
five อ่ะ
How many people?
Two people.
Can I
5:50.
5:50?
Yes.
How long time?
2 hours.
2 hours.
Yeah, that's right.
เราก็ได้ถึงทุ่มหนึ่ง
เออ
เอาไหมหรือว่าจะหรือเอาแบบเย็นแล้วก็ไปดึกเลยจะได้ไม่ต้องไปไหนเลย
อย่างนี้ก็ได้
หิวอะไรนี่5 โมง
ไม่ค่อยเย็นไหมเย็น
6 โมงไหม6 โมงถึง
เออ
Can do you have time at 6?
At six.
Yeah, 6 or 6:50 at 6.
6 till 8. 6 till 8.
Cigarette.
2 hours.
Yeah.
Yeah.
And phone number Norwegian or
Norwegian.
No issue.
what is the phone number? Your name, please.
พันนิยา
Last name?
โอ้
You can write also if it's difficult to spell it for me.
is yeah. Yeah, can I try? <laughs> <laughs> Very long.
No problem. Now you get the confirmation for the reservation.
Yeah, can I order food
Okay. Now
before?
Yeah, if you want.
Do you what kind of seafood do you recommend?
You want shellfish?
เอาไหมปะ
traffic
Like lobster, king crab, scallop, oyster.
หอย เชลล์ มันชุดเดียวเลยไปสามกันเถอะ
Yeah. Okay.
เอาไปจานไหมเป็นจานหนึ่ง I saw in menu on your website, I saw about the set seafood menu อันนี้เนาะ
We use only fresh, no frozen.
โอเค I take.
I take this.
Yeah, this is a very nice experience. It's our signature place, and it's very good. And also people coming here.
อ๋อ
Okay.
อืม
I have some people, they don't speak English, Norwegian, anything.
Yeah.
They just come with pictures. They don't even speak.
<laughs> I understand because I did me too. <laughs>
Okay, at 6 klokka 6, right? I would like spice, looking forward. <laughs> Okay, finish.
Okay, thank you.
Thank you. See you later.
Yeah, see you.
See you later. Bye.
Bye bye. ร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ เปิดเที่ยงนะคะ เราก็เลยต้องจองโต๊ะไว้ แต่ว่าเราไม่ได้มากินเที่ยงเพราะว่าบ่ายโมงเรามีนัด เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารทะเลกันตอน6โมงเย็นก็คือดินเนอร์เลยนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้นั้นเราก็จะไปไหนต่อ มีขนมปังเอาปะตอนนี้นั้นเราก็ไปดูต่อว่าจะไปไหน เคฟเปิดยังไม่เปิด โอเค
เพชรยังไม่เปิด
เราไปไหน
เราไปไหน
ฝนตกก็หาข้าวกิน ตอนนี้เราหาข้าวเที่ยงกินเพราะว่า ตอนแรกเรา plan ว่า ตอนเที่ยงเราจะมากินอาหารทะเลอย่างจุใจแต่ปรากฏว่า เอ้ยไม่ใช่เที่ยงเว้ยตอนค่ะ10โมงตอน10โมงตอน10โมงจะมากินอาหารทะเลอย่างจุใจ แต่ว่ามันไม่เปิดค่ะมันเปิดเที่ยงก็เลยได้กินนู่นเลยเย็น
แล้วขับรถเล่นไปก่อนก็ได้เผื่อเจอร้านอาหาร
กินเย็นทีเดียว ไปกิน mcdonalds ไหม
เออไป
ไอติมไปไปเราจะกินของคาวก่อนไหมหรือจะกินไอติมเลย
มันก็ต้องกินของคาวกับของหวานรวมกันอยู่แล้ว
ไม่ mcdonalds ก็จะกินไอติมไม่ใช่เหรอแกไม่กินเบอร์เกอร์
เขากินเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟคาวเหรอ
ครับ
โอ๊ยฝนตกนะเนี่ย หนักนะเนี่ย เปียก
เฟรนช์ฟรายคาวเด
เป็นไฟคาว ของเขาคือเฟรนช์ฟราย search ร้านอาหาร
mcdonalds โอเค
มีอะไรกินวะมีแต่เบอร์เกอร์
โอ้โหที่เมืองนู้นมันไม่มีก็ต้องมากินตรงนี้
โอเค เปิดแอป โอเค เดี๋ยวเราไปกิน mcdonalds กันค่ะ
Let's go.
Go go เที่ยงนะคะ ลูกสาวก็จะเป็นคนจ่ายนะคะจ่าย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  วันนี้ลูกเลี้ยงนะคะ วันนี้ลูกเลี้ยง ไม่ใช่เลี้ยงลูก Would you like computer table โต๊ะอะไร
ตัวอะไร
No thanks เราไม่ใช่โต๊ะอะไรสอง
สอง
นี่โต๊ะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สักโต๊ะหนึ่งอ่ะ <laughs> Kitchen Pay by contactless payment service card แต่แล้วเหรอ โอ้ ลูกชาย ไม่ต้องกดรหัสเหรอ ได้เบอร์อะไร
ติดค่ะมันตึ๊ดค่ะ
มันตื้นเหรอ ได้072โอ้ เดี๋ยวเราไปนั่งรอรับออเดอร์ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะเรียก
อ๋อมันโต๊ะข้างบน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> I don't know ข้างบนเนี่ย243 นี่เราก็มีอาหารเที่ยงแล้วนะคะ เป็นเบอร์เกอร์ปลานะคะของ mcdonalds ซึ่งชุมโซ่ไม่มีนะคะ เกาะก็ไม่มี มากิน mcdonalds ถึง bergen แล้ว แต่ข้อดีคือ ได้กิน sweet french fries ด้วยที่เมืองไทยไม่มี sweet french fries โอเคมาคือเพื่อนๆเราอยากจะแนะนำนักเก็ตของเมือง bergen นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าที่สาขาอื่นมันจะมีเปล่านะ ก็คือจะเป็นแบบนักเก็ต spicy nugget นะ รสชาติจะแบบ เผ็ดแล้วก็เหมือนลาบเนาะเหมือนลาบบ้านเราอ่ะเออเมืองไทยไม่มีอ่ะ เมืองไทยน่าจะมีนะนักเก็ต spicy ลาบ แล้วก็อันนี้ sweet potato french fries อันนี้แนะนำ recommend เลย แซ่บเวอร์โอเค มากินด้วยกันนะคะ มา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 